เบิ่งเห็ดระโงกหมู่นี่จ้าอู้จนตกใจ แดง หมู่บักใหญ่จ้าหมู่นี่หมู่เดียว สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ พี่น้องเอฟ
จ้ะ
ซี แฟนคลับครับ
มื้อนี้กะมาป่าเห็ดอีกคือเก่าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างหลังจ้ะงามงามสะอ่อนก็เลยพาพี่หมกพี่แหละขึ้นมาเปิดรายการอยู่พี่ค่ะ คือเลี้ยวไปนี่งามคักแล้วก็อากาศเย็นสบายทั้งนี้ มื้อนี้ป่าเห็ดแตกค่ะพี่น้อง <laughs> แตกแนวใดวะติรถจอดตั้งแต่ประตูหน้าวัดจ้ะเข้ามาเรื่อยๆโอ้ยจนสุดจนสุดจนบ่มีหม่องจอดจ้ะทั้งมอไซค์ทั้งรถใหญ่เนาะมื้อนี้ก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าเฮาสิหมานอีกบ่จ้า ไป ทีมงานเดิม <laughs> เห็ดแดง
แรงเจอแล้ว
อืม นี่นี่ต้องงาม โอ้ยหัวหักตรงเนี้ย
ค่อย
โอ้ยตายแล้ว มันถือ เครือไม้ ระโงกดอกงามๆจ้าพี่น้อง อืมบานแล้ว เห็ดแดงดอกบักใหญ่จ้า โอ้ดอกนี้งามคักจ้า
ตาเราบ่ดี
อื้อหือ เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง โอ้ยยุงกัด นะจ๊ะ มักหลีดีขนาดนี้จ้ะ เห็ดผึ้งแดงนี่ ขายาวพร้อม อืมสองดอกงามๆจ้ะ อืมพี่น้อง มีดอกหน่อยนำจ้า อืม พี่น้องเอ้ยหมู่นี่ตั้งหลายจ้า พุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่ มาเบิ่งทางนี้อีกจ้าบัดนี้
งามอยู่อันนี้มันเฒ่า
อืม อืม โอ้พุ่นน่ะโอ้ขาอยู่ข้างลุม ตาย นี่จ้า หมู่เดียวกัน โอ้สิเอาจั่งใดขามันแฮ่งยาว อืม พุ่นน่ะ งาม โอ้พี่น้อง เห็ดแดงใหญ่จ้าสิบ่ได้ อัญเชิญเข้ากระตาบ่นี่ ห้าดอกห้าดอก บ่เฒ่าเด้อ ใหญ่ซื่อๆบ่ โอ้ย เอายากแท้ล่ะ ฝ่าวเด้อพี่น้องมันถึกหญ้า อืม แต่แต่ ได้จับมือเดียวเด้อจ้ามันเป็นปลานี่มันตั้งกล้องบ่ได้ โอ้ย เอาออกยากแท้บัดนี้ โอ้โอ้ คุณน่ะ โอ้ สามห้าดอกคุณน่ะพี่น้องมีแต่ดอกห้างเมืองบานจ้ะ อวบแท้ดอกนี้ คุณน่ะจ้ะ โอ้ยจนบาน คนหลายเลยพี่น้องเอิ้นกันแตกแซวๆอยู่จ้ะ จักไผเป็นไผบัดนี้มื้อนี้ คนซาหลาย <laughs> โอ้ดอกงาม คนมาแล้วพี่น้องคนหลายคักมื้อนี้ จอดเต็มเลยรถ นี่จ้าพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นว่าคือบ่ตั้งกล้องเก็บ นี่ละพื้นที่มัน มันบ่ได้นะจ๊ะ เราก็เลยวางกล้องบ่ได้ ก็ต้องได้จับแบบนี้เอาเนาะ นี่จ้าอีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแดง นี่อีกเด้อจ้ะ สองดอก โอ้มีดอกหน่อยอีกพี่น้อง งามบ่จ้ะ <laughs> ดอกน้อยๆแต่ว่างาม ไปย่างต่อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> โอ้อากาศพอดีจ้ะโอ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ดระโงกหมู่นี่จ้าโอ้ยจนตกใจ โอ้ย แต่สะอ่อนคัก เฮ้ย งามแฮง คุณนะ นี่จ้ะ มีอีกมีอีก ทางนี้ทางนี้โอ้ยคลิปอาจจะเอียงแน่เด้อ อุ้ยมาพอเห็ดระโงกขาวอีก เกิดอยู่ดอกเดียว อืม มึงเนี่ย
ไม่ได้ฝนเอ้ย
โอ้ย ละโงกใหญ่สองดอก โอ้ บ่หักบ่หัก พูดนะ โอ้ยกล่องกระเอียงเรียงเงียงอยู่แบบนี้ มาเอาดอกนี้ โอ้มันตั้งกล่องยากเด้อจ้า แต่ว่ามันอยู่เลือกแห้งพูดนะ อึบอึบอึบ อืม <laughs> แกงแบบบ่ต้องตัดเลยจ้ะนี่สดคำเดียวเลยนี่ มึงแน่นี่เห็ดละโงกมันขาดฝนพี่น้อง <laughs> ฝ่าห้องฮึมๆอยู่เฮายางเข่าโคกมา นี่จ้ะจนเหลื่อม โอ้ มึงดอกนึงดู สมบูรณ์บักแห้ง โอ้ย งามแห้ง อืม ขาก็อยู่เลิก <laughs> คุณนะพี่น้อง สองดอก โอ้ขาเงา พูดน่ะ ขาเงา หมู่เดียวได้จ้ะนี่ นี่อีกจ้ะ โอ้ขาเงา เห็ดผึ่งสาดพี่มกแล้วละเอิญแต่เห็ดผึ่งนกยุงว่าสันพี่น้อง แม่นไข่เห็ดละโงกบ่ล่ะนี่พี่น้อง โอ้แม่นนั่นล่ะ ดอกนี้
บุ๋มพอมีแต่ดอกงาม
เลี้ยวเข้ามาดอกบักใหญ่
มาพี่หนู
ดูนะ พี่มกเราเห็นพี่น้อง ย่างมาเห็นเสย ดอกบักใหญ่ ย่างกายเสยเนาะพี่หมกก็ได้ เห็ดละโงกสวยๆพี่หมกเราเก็บเห็ดละโงกบาน <laughs> ได้แต่ดอกบานๆได้ไป อ๋อ คือคนไว้เนาะ พูดนะ
คืองามเห็นนางงาม
งามบ่
งาม
งามคือคนเก็บนี่แหละ
บาด พ่อ
เอ้
เอาไปแกงโลด
ยพี่น้องเอ้ย สิลองแกงลองเบิ่งหน้าว่าแซ่บ
แต่ว่าหักอัน อืมมัน
แต่ว่าแกงแล้วเทื่อนึง
แกงมันดี ล้างออกแล้วก็จะไป
มันเป็นคือจังหินปูนเกาะนี่แหม่ก็เลยบ่กิน
บ่ บ่ บ่เป็นดอกมันต้องต้มต่างหาก
ต้มตั้งหากคันแล้ว
อืมต้มต่างหากแล้วก็หม้อเดือดแล้วจะเอาไปลงป่นใส่น้ำหมู
พี่น้องเบิ่งเห็ดผึ้งดอกนี้จ้ะ ใหญ่อ้วนคักพุ่นน่ะ เลี้ยวขึ้นมา <laughs> ขายาวๆเนาะพี่น้องตั้งโจโกอยู่จ้ะ
เดี๋ยวอีกสองดอก
พี่น้อง มาพอหมูเห็ดแดง หมูบักใหญ่จ้ะ
มันบานมันบานดอก
เอาบ่ได้เด้
บานแค่
ซุ่มดอกหน่อยเอาไว้เอาเทื่อหน้าจ้ะ เต็มเลย
เอาที่ใช้
วินิจฉัย นี่พี่น้อง เลี้ยงเต็มหน้าผาเลยจ้ะ ไว้หน้าผามันเป็นหลืบหินจ้ะ เลี้ยงเต็มเลย ทางนี้อีก ทางนี้อีกจ้ะ เนี่ย ทางนี้อีก อืมขายาวที่หนึ่งดอก ย่านหัวมันหักย่านดอกมันหัก นี่จ้าพี่น้องเบิ่งหมู่นี่หมู่เดียวนี่จ้า โอ้ยดอกบางไง งามงามพุ่นนะ
ไปแบบนี้
พี่น้องมึงความงามของเห็ดตายเบื่อดู พุ่นนะจ้ะ หลายคักหากินบ่ได้
สี่ห้า
ตอนนี้เขาลงมาหน้าผาจ้าพี่น้อง แพ้วไปทายบ่ได้เพราะว่ามันเป็นหน้าผาเลิกลงไปพุ่นนะจ้าเห็นบ่
อันตรายเลยครับ
อันตรายพี่หมกเราเลยเก็บเองจ้า เห็ดผึ่งแดงระวังหัวขาดในเด้อ ดอกมันสิขาดเอามาก่อน เออ จักดอก นี่จ้ะ นี่อีกบ่ระวังเด้อ เนี่ยจ้าพี่น้องเห็นบ่มันสั้นลงไปหนึ่งเสียจ้ะ
ดอกน้อย
อืม ระโงก มันดอกน้อยแล้วมันบ่เห็น แต่ว่าส่ำนี้แกงแซ่บจ้ะ มื้อนี้เก็บเห็ดผึ้งแดงอยู่หน้าผาจ้ะพี่น้อง อันจะเป็นหน้าผาลึกเลยจ้ะ ต้องคอยระวังเอายามย่าง ไป ไปเบิ่งกันจ้า ลุ้นๆไปนำกันจ้า มีการลงกันเกิดขึ้น อืม อยู่ดอกเดียวก็เป็นเนาะ
มึงพี่น้อง้
โอ
สดน้ำโกโก้เลยนี่เห็นบ่
ปาด ระโงกขาวระโงกขาว
ดอกงามงามงามพี่น้องเอ้ย
จ้านี่นะ
เบิ่งมันจะเอาได้บ่เฮ็ดดีเนาะ
เห็ดอยู่ในถุงยาง โอ้ยสองดอก นึกว่ามันดอกเดียว โอ้โห
โอ้ยไปเกิดอีหยังสั่น
ป้าหน่วยดอกงามพร้อมเนี่ย
จ้ะ
นะ
เดี๋ยวเบิ่งดอกนี้ก่อนเด้อ
สีกสีก
โอ้สีถุงออก
โอ้โห งามพร้อม
โอเค
โอ้โห
ได้อยู่
งามงาม ป้าดพี่น้อง เห็ดไข่มาอยู่ในหลืบหิน อู้ดอกงามพูนะ
โลกน้อยเนาะ โอ้ยสบายเลย โอ้หน้าเขาบ่
เห็ดแดง เอื่อยก็ได้ทั้งนั้น
แดงแดง
โอ้โห ของเอื่อยดอกงาม ของเราก็ดอกสวยนะ
ปาด
ปาดพูน่ะ
อ่ะ
โอ้
ต้องหวานขึ้นมาพ่อ
ปาดปาดโอ้ย เห็ดระโงก อยากออกแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่มีฝนจ้า ฝนบ่ตกหลายมือแล้วนี่ จ้า
มีเห็ดนะครับ
มามาพ่อข้าเจ้าก็มาเก็บคือกันจ้านี่
กำลังได้
กำลังได้หัวตะมาบ่จ้า
หัวตะมา
ย่างขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ทางนี้ก็มีอีก
หัวตะมา
เห็ดแดงโอ้มันมันจ้ามันมัน
จ้า
โอ้พี่น้อง เห็ดผึ่งตับควายแล้วแต่ผู้มักเด้อจ้าแต่ว่าอันนี้สิให้หน้า
เออเอามาอู้
น้าตุกมาเอามีแต่
กระโดด
ดอกใหญ่ๆพูดนะ
ก็บอกว่าเห็ดสีม่วงเนาะฮู้จักชื่อมัน
นี่ละเห็ดผึ้งตับควายเขาเอิ่น
อืม
ต้มแล้วน้ำเป็นสีม่วง
แซ่บเด้อนี่เด้อแซ่บเด้อ
คุณ หน้าว่าแซ่บว่าสั่น
แซ่บอีหลี
เอา
เอาต้มเอาน้ำมันออกก่อน
เอาบอกวิธีเฮ็ด
ต้มเอาน้ำรินน้ำมันออกก่อนเราจังเอาไปใส่หม้อแกงเลยจ้ะ
อืม
แซ่บบ่ขม รส แซ่บหั่นล่ะรสบอกไว้นำ
มื้อนี้ได้หลายดอกแล้วแต่ว่าให้หน้าเบิดมีแต่ดอกงามๆบ่เอาจ้ะ
เด้ได้นะ
อืม
คนมาเป็นปลาสิแตก
เออเบิ่งเห็ดหน้าดูพุ่นน่ะแล้วโงกบานเต็มกระตา <laughs>
ขึ้นมาพ่อมาว่า
อืมอยู่ในโกนไม้พุ่นอีกเห็ดผึ่งตับควาย บางคนก็เอิ้นเห็ดเขากำจ้ะเห็ดผึ่งเขากำดอกงามเด้ เก็บ เผึ่งเขาก็ดอกงามจ้ะ อ้าวบัดนี้ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ฝนบ่ตกบัดนี้ นี่จ้าฝนก็ตกพี่น้องโอ้ยเห็ดก็ยังได้อยู่จ้าเลยได้พากันออกมาพี่นะ ได้อยู่ เห็ดเผิงแดงมื้อนี้หมานคักเห็ดเผิงแดงเห็ดระโงกจ้าอันตานี่เห็ดร่วมจ้าอันนี้ก็เห็ดระโงกกับเห็ดเผิงโอ้ยมื้อนี้หมานจ้าพี่น้องมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์น้ำเด้อจ้าฝนตกแห้งแล้วพี่น้องไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ